หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อ่าวประจวบนะ เป็นร้านใครเป็นไปไม่ได้นะ ต้องนี่เลยนะ ตำปางตายนะ ไม่อยากเผ็ดอย่าสั่งตายนะ ไม่อยากตายอย่าสั่งเผ็ดนะ นี่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูแม่ค้าตำในร้านกันนะครับ สวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
นี่นะวัตถุดิบทางร้านนะครับ นี่นะ นี่เราเข้ามาอยู่ในร้านเลยนะ ดูวัตถุดิบคร่าวๆนะ ลูกค้าเต็มหน้าร้านแล้วนะ เดี๋ยวไปดูแม่ค้าตำนะ แม่ค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อแม็กกี้จ้ะ
แม็กกี้นะ นี่นะ อันนี้เป็นตำอะไรครับแม็กกี้
อันนี้ยำกุ้งสดปลาร้าเผ็ดน้อยค่ะ
ยำกุ้งสดปลาร้าเผ็ดน้อยนะ มีคนอยากตายไปมั้งยังครับ
หลายเจ้าแล้วนะ
หลายเจ้าแล้วนะ <laughs> นะร้านนี้นะ ถ้าไม่อยากตายอย่าสั่งเผ็ดนะ เมนูนี้เท่าไหร่น้องแม็กกี้
60 บาทค่ะ
60 บาทนะ นี่นะ จุกๆไปเลยนะ นี่ครกใหญ่เฉยๆนะ
อันนั้นเหรออันนั้น220อันนี้60
ก็เป็น280
นะเดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ปีหนึ่งร้านยำร้านตำน่าสนใจนะ ขายอยู่ที่นี่ที่ไหน <laughs> ถนนคนเดินประจวบนะ
ถนนคนเดินประจวบ
มาครั้งแรกนะยัง
แล้วจดได้เลยนะคะ
นี่นะ ซุปเปอร์ซูมไปเลยปักหลัก Channel นะ
ตำอะไรนะเหลาหอย
หอยอะไรเอ่ย
หอย
มีวันนี้มีหอยแครงอะค่ะอย่างเดียวเลย
ก็
หอยแครงนะคะ
มีอย่างเดียวก็น่าจะไม่มีอะไรให้กินแล้ว
มะนาวสดแท้ 100% นะร้านนี้นะมะนาวสดเนาะน้องเมกกี้นะ
ใช่ค่ะ
พอทั้งยำทั้งตำนี่จะในครกอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สองถุงนะพี่ คุยเยอะไม่ได้เดี๋ยวลืม
เดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ พริกแห้งหอมเนาะ
ไม่ใช่หนูเอาไปคั่วก่อน
อ๋อ หอมนะตำมานี่ขึ้นขนาดแมสยังทะลุเลยนะ
ของพี่สองถุงใช่ไหมคะเดี๋ยวรอแป๊บนึง ของพี่ใช่ปะ120
ถ้วยช้อนหยิบด้านหน้าได้เลยนะคะ
อันนี้เมนูอะไรครับ
อันนี้ยำแซลมอนค่ะ
ยำแซลมอนนะ นี่นะน้ำปลาร้านะ น้ำเป็นร้านเป็นสูตรทางร้านไหมครับ
ใช่ค่ะ
สูตรทางร้านเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านยำนะน่าสนร้านยำร้านตำน่าสนใจนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะมา ถนนคนเดินประจวบนะ ร้านยำปางตายนะ ถ้าไม่อยากตายอย่าสั่งเผ็ด แม่ค้าว่าอย่างนั้นนะครับ แซลมอนเนื้อฉ่ำๆนะ
สองถุงใช่ปะ
บรรยากาศหน้าร้านนะลูกค้านะ
อันนี้กี่กรัมกรัมเดียว
สองค่ะสองถุงปูปลาร้า
อันนี้อะไรครับเมนูอะไรครับ
ปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้านะเท่าไหร่ครับ
35จ้ะ
ฮะ
35 บาท
35 บาท
ใช่
จะถูกไปไหนเนี่ย ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะราคาจับต้องได้เลยนะครับร้านนี้
เน้นอิ่มค่ะ
เน้นอะไรนะครับ
เน้นอิ่ม
เน้นอิ่ม นึกว่าเน้นเอาชื่อเสียง <laughs> นะ อันนี้เป็นอะไรครับน้องมิกกี้
เหมือนกันค่ะสองถุง
อ๋อ
ปูปลาร้าเหมือนกัน
ลูกค้าคนเดียวกันไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะถุงเดียวไม่จุกไม่พอนะ ยังแซ่บไม่พอนะจัดสองเลยนะ น้ำปลาร้านะสูตรทางร้านนะครับ
70 บาทนะคะ
ต่อด้วยอะไรครับ
ยำยอค่ะ
ยำหมูยอนะเท่าไหร่ครับ
60 บาทจ้ะ
60 บาทอีกแล้วนะ
ตำปูปลาร้า ของพี่70 บาท
ยำยอปลาร้าเผ็ดกลางใช่ไหมคะใช่บินนี้ปะ
เดี๋ยวพี่รอแป๊บนึงนะ
ใช่ใช่ไหม จ้ะกำลังมาจ้ะ
ยำยอปลาร้าเผ็ดกลางนะ60 บาทนะเมนูนี้นะนี่ ตามด้วยน้ำปลาร้าสูตรพิเศษนะ อยากกินแซ่บต้องกินแบบไม่มีปลาร้าถ้าอยากกินนัวต้องใส่ปลาร้าเข้าไปนะ ทั้งแซ่บทั้งนัวนะ นี่หยิบแบบไม่นับชิ้นเลยครับ ไม่นับนะ
อันนั้นกี่ถุง
ถุงเดียวจ้ะ
เท่าไหร่
60 บาทจ้ะ ยำยอปลาร้าเผ็ดกลางได้แล้วนะคะ
เป็นเมนูอะไรต่อครับ
ยำรวมทะเลค่ะ
ยำรวมทะเลนะเท่าไหร่ครับ
โอนได้ไหมโอนได้
180 บาทจ้ะ
เท่าไหร่นะครับ
แนทโอน
180 บาท
180 บาทนะเดี๋ยวมาดู
ธนาคารกสิกรนะคะ
60เดี๋ยวพี่รอแป๊บนึง
นี่นะยำรวมทะเล180 บาทนะเดี๋ยวมาดูมีอะไรมั่งนะ
ใกล้ถึงยังของ เดี๋ยวดูให้ อ่าใช่ ตำไข่หมึกใช่ไหมคะอีกคิวหนึ่ง โอเค
นะมีกุ้งสุกนะ มีหมึกนะครับ มีหอยแครง มีหมูยอ มีแมงกะพรุนนะ แล้วก็มีปูม้านะ180 บาทนะหมดหรือยังครับ
หมดแล้ว
นี่นะ หลายอย่างเหมือนกันนะ180 บาทนะ นี่นะ180 บาทนะ จุกๆเลยนะ
สั่งได้เลยนะคะ พี่รบกวนส่งด้านหน้าได้เลย
ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยนะนี่นะให้ดูนะ เรามาอยู่ในร้านเลยนะวันนี้นะ นี่นะ
180 บาท
เดี๋ยวมาดูอีกสักหนึ่งเมนูนะ
ตำป่าค่ะ
ตำป่านะเท่าไหร่ครับ
60 บาทจ้ะ
60 บาทนะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ตำป่านะ
อันนี้ของ
ถ้วยช้อนหยิบได้เลยนะคะ
ตำปลาร้าไหลบัว
ไหลบัววันนี้หมดค่ะ ตำถั่วนะคะ
จ้าจ้าจ้าใช่ใช่
ยำหอยแครงกุ้งสดใส่ปลาร้านะคะกุ้งสุกใส่ปลาร้า6-7 คิวนะตัวเองเดินเล่นก่อนก็ได้จ้ะ
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ วันนี้พามาบุกอ่าวประจวบเลยนะ พา ฝากไว้อีกหนึ่งร้านยำนะ เป็นร้านยำร้านตำที่น่าสนใจอีกหนึ่งร้านนะน้องใหม่ไฟแรงนะ เนื้อตำป่า ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ
พี่กุ๊กกุ้งไอ
วันนี้ขอบคุณน้องแม็กกี้มากนะครับขอบคุณครับ